ประเด็นยูเครนกับรัสเซียเนี่ยที่มัน จะแกะยากที่สุดถ้าเกิดหยุดยิงแล้วต้องขึ้นโต๊ะเจรจาเนี่ยก็คือเรื่องดินแดนคือมันแตะหัวใจของคนที่ไม่ยอมเสียดินแดนนะอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าก็เป็นความปกป้องผลประโยชน์ของชาติอธิปไตยของชาติอะไรก็ว่าไปแต่ว่ากรณีของยูเครนเนี่ย มันจะมีดินแดนสองส่วนที่ยูเครนเสียให้กับรัสเซียไปอันแรกคือไครเมียอันที่สองเนี่ยก็คืออีกสี่แคว้นลูฮันโดเนสซาโปริเซียและเคอร์ซอนไครเมียเนี่ยรัสเซียเอาไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยยังไม่มีการรับรอง เขาใช้คำว่า Occupy Territory หรือดินแดนที่ถูกยึดครอง คล้ายๆกับ West Bank เนี่ยเขาก็จะเรียก Occupy Territory ในส่วนที่อิสราเอลไปเอาที่น่าสนใจคือการให้สัมภาษณ์ของมาโก รูบิโอคือถ้าเราถอด ข้อความทางการทูตเนี่ยมาโก รูบิโอไม่ใช้ คำว่า Occupy Territory กับไครเมียบอกว่า ถ้าเกิดหยุดยิงได้ สิ่งที่จะคุยกันต่อก็คือไครเมียจะเอายังไงและ Occupy Zone ก็คือดอนเนสลูฮันซาโปริเซียเคอร์ซอนจะเอายังไงอันนี้ข้อสังเกตพี่นาเองนะที่มาโก รูบิโอไม่ใช้คำว่า Occupy Territory กับไครเมียเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าสหรัฐจะบังคับ ให้ยูเครนยกไครเมีย ให้เป็นของรัสเซีย โดยสมบูรณ์แล้วก็ได้รับการรับรองระหว่างประเทศคือเหมือนกับต้องทำให้ รัสเซียรู้สึกมีความพึงพอใจบางอย่างว่าตัวเองได้ดินแดนจากยูเครนโดยสมบูรณ์ก็เลยไม่ใช้คำว่า Occupy Territory กับไครเมีย แต่ใช้กับอีกสี่แคว้นแล้วก็พูดต่อมาว่า both sides must give hard concession สองฝั่งทั้งรัสเซียและยูเครนเนี่ย จะต้องสละในสิ่งที่เป็นความ ยากที่จะสละเพราะว่าฝั่งยูเครนเนี่ย เราเข้าใจเขานะว่า เออมันเป็นของฉันเนี่ย แล้วทำไมฉันจะต้องยกให้เขา แต่ว่าบนโต๊ะเจรจาเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยการที่สองฝั่งที่มีความเห็นกันอย่างสุดขั้ว แล้วถ้าจะ ตกลงกันได้เนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันต้องเสียสละบางอย่างที่ตัวเองอยากได้ เพื่อให้เกิดข้อตกลงเดาเอาจากคำพูดของมาโก รูบิโอเหมือนกับมาโก รูบิโอหรือสหรัฐ จะ มีอะไรในใจแล้วว่าถ้ารัสเซียกับยูเครนหยุดยิงกันได้แล้วไปคุยเรื่องดินแดนปั๊บเนี่ย ยูเครนยูต้องยอมยกไครเมียให้เขา